สวัสดีจ้า วันนี้มีตัวอะไรบ้างนะ ที่จะมาเล่นน้ำกับเรา
โอ้ยไม่ตายโอ้
ตัวแรก
โง่มากก็ออกไหม
dog dog หมาโอ้โห
ไปมอบเลยมอบเลย
หมามาเล่นน้ำ
ยาวไปมอบ ถ้าเราไปน้อง
dog หมา โอ้โห เจ้าหมาฟันเหลืองห้องห้อง
ได้ไหม
zebra ม้าลาย
ฝนตกแรงมาแล้วจ้า
zebra ม้าลาย
มีทางก็มีจริงหมดมีโง่อย่างนี้
มาแล้ว
เรื่อง
เจ้าควายเดินมาแล้ว
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวมึงได้ว่าทำไม
Buffalo ควาย
เอาก่อนเฮ้ยไปไหน
ชีต้าห่วงยางไปนู่นแล้ว ไปเก็บมา
เอา โง่
elephant ช้า
เราปิดตัวเองอ่ะไอ้
งช้างดำน้ำก่อนนะ
เอาเราต้องยิงอะไรอ่ะยิงล้มโอ้เพื่ออะไร อ๋อเดี๋ยวเอ้ย
เอาตัวอะไรมาอยู่บนนี้ดี
มาแล้ว เฮ้ยเจ้าหมาจะล้ม
ก็บอก ว่าแต่ไม่ช้าครั้งแรกอะ
horse ม้า ม้าสีชมพู pink สีชมพ
โอ้ตั้งว่าทำไมมึงูได้เปรียบเหรอ
แม่วันนี้เล่นหนังชีตา
โอ้โห ล้มหมดเลย
lion สิงโต โอ้มีฟองน้ำขึ้นมาด้วย
น้ำเริ่มมาแล้ว
ตัวอะไรว่ายน้ำมาเนี่ย อีกัวน่า อีกัวน่า กิ้งก่าสีเขียว แล้วนั่นเจ้าทีเร็ก ไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์ โอ้ มีเขี้ยวแหลมคมด้วยนะจ๊ะ ไปเลย ไปเล่นน้ำ bye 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 ไดโนเสาร์ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ bye bye